I cannot pet my cat tonight. Hello, I'm Paul. Today I'm gonna talk about the T sound in English, which could slightly improve your pronunciation to be more natural. วันนี้นะคะพอก็อยากจะมาแชร์เทคนิคที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีสำเนียงใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยก็ใช้ได้ทั้งแบบอเมริกันและก็แบบบริติชเลยนะ นั่นก็คือการออกเสียงตัว T นั่นเอง ซึ่งการออกเสียงตัว T เนี่ยจะมีหลักๆทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน จะมีอะไรบ้างนั้น ไปเริ่มดูที่แบบแรกกันเลย First, the true T อันนี้นะคะก็คือการออกเสียงตัว T แบบชัดเจนแบบปกติเลยที่เราพูดอยู่เนาะ อย่างเวลาที่ T เป็นพยัญชนะต้น อย่างเช่น t take t time หรือเวลาที่ตัว T อยู่กับพยัญชนะตัวอื่นที่เป็นแบบ unvoiced อันนี้ขอเสริมนิดนึงแล้วกัน คือในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีเสียงพยัญชนะอยู่สองแบบ ก็คือแบบ voiced แล้วก็ unvoiced หรือว่า voiceless ก่อนอื่นทุกคนลองเอามือจับที่คอตัวเองดูนะ ถ้าเกิดว่าเราพูดที่เป็นเสียง voice เนี่ย คอเราจะสั่น อย่างเช่น b d m n แต่ถ้าเป็นพวก voiceless เนี่ย อันเนี้ยคอเราจะไม่สั่นเพราะว่าเส้นเสียงข้างในเราอะจะไม่สั่น แต่ว่ามันจะมีแต่ลมออกมาแทน อย่างเช่นพวก k p f s sh เห็นไหมอันเนี้ยก็คือคอเราจะไม่สั่นเลย อ่ะ กลับมาที่เสียง true T คือเวลาที่ T เนี่ยอยู่กับพวกพยัญชนะพวกนี้เนาะ อย่างเช่น C T P T S T หรือว่า F T เนี่ย อันนี้เนี่ยก็จะออกเสียงเป็น true T ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น stop connect list left แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ true T ในทุกคำทุกประโยคเลยเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ เดี๋ยวลองยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่น I cannot pet my cat tonight คือเหมือนเราอะพูดเถอะในทุกคำเลยอย่างเงี้ย เราก็ต้องคอยหยุดเพื่อจะพูดคำนั้นให้ชัดเจน ชัดถ้อยชัดคำ ซึ่งแบบถ้าอย่างเราเองเนี้ยสมมติคิดถึงเป็นภาษาไทย อย่างเช่นทำอะไรอยู่หรอ มันก็จะแบบไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่อะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของภาษาฟังเองเนี่ยก็เหมือนกันเลย คือรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ เขาก็เลยมีอีกหนึ่ง T เรียกว่า glottal T glottal อ่ะก็คือมาจากคำว่า glottis ภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลว่ากล่องเสียง แปลว่าเสียงเราอ่ะมันจะไปหยุดอยู่ตรงกล่องเสียงไม่ออกมา เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้ดู อย่างปกติเนี่ยคำว่า wait ที่เราออกเสียงเป็นแบบ true T เนี่ยเราก็จะออกเถตัวท้ายด้วยเลย อย่างเช่น wait แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราออกเสียงแบบ glottal T เนี่ย มันจะกลายเป็น wait Wait, wait for me ก็คืออันนี้นะ เราจะไม่ออกเสียงเถอะตอนท้าย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่การที่แบบไม่ได้ออกเสียงตัว t เลยนะ คือถ้าสมมติเราตัดตัว t ทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็น way อันนี้ก็คือไม่ใช่ wait แล้ว ในการออกเสียงคำว่า wait แบบ glottal T เนี่ย ให้เราอะออกเสียงแบบ wait ช้าๆ ลองดู wait แต่ว่าให้เราหยุดก่อนที่จะออกเสียงเถอะตอนท้าย ก็จะกลายเป็นแบบ wait wait เห็นปะ มันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ กล่องเสียงเรามันจะถูกบีบอะเป็นแบบว่า wait แล้วก็กล่องเสียงเราอะจะรู้สึกถูกบีบ ถ้าใครรู้สึกแบบนี้นะ ก็คือออกเสียงถูกต้องแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย glottal T อะเราจะใช้เมื่อมันเป็นตัวสะกด หรือว่าอาจจะมากับพวก voice sound อย่างเช่นตัว n อย่างเช่นคำว่า sun student couldn't about อะอย่างคำว่า about เวลาเราออกเสียง about เราจะมีความรู้สึกแบบ about a about เห็นปะมันจะแบบมีความหยุดนิดนึงอะ about ยกตัวอย่างอย่างเช่น what about what about about ก็คือจะไม่มีเสียงแบบ about ไม่ต้องออกเสียงตัว t แล้ว แต่จริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ glottal T ในทุกคำทุกประโยคอีกเนี่ย อันนี้มันก็ไม่เป็นธรรมชาติเหมือนกันนะ เพราะว่า key หลักของการออกเสียงในภาษาอังกฤษเนี่ย หรือจริงๆ ภาษาไหนก็ได้อะมันก็คือความหลากหลายหรือว่า variety ก็เลยจะต้องมีการใช้สลับกันบ้าง อีกอย่างเลยที่เขาใช้เป็น true T เนี่ย ก็คือการใช้เมื่อต้องการเน้นคำอะไรสักอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่น เราพูดเฉยๆว่า Yup, I sent it อันนี้ก็คือเราจะไม่เน้นตัว T แล้ว แต่ถ้าเราพูดว่า I told you I've already sent it เห็นปะ sent it sent แล้วก็มีการแบบเน้นคำว่า sent ซึ่งจริงๆอ่ะไม่ต้องออกเสียงตัว T ตรง sent ก็ได้ แต่ว่าเราต้องการจะเน้นว่าเราส่งไปแล้วจริงๆ sent เราก็เลยออกเสียงตัว T ด้วย ทีนี้มาต่อกันที่ฝั่งอเมริกากันบ้าง หลายๆคนเนี่ยก็คงจะพอรู้แล้วว่า อเมริกาเนี่ยออกเสียงภาษาอังกฤษตัว T เป็นแบบตัว D อันนี้นะเขาก็จะเรียกว่า flap T อย่างเช่น better auto city see you later ซึ่งที่เขาจะออกเสียงเป็นตัว D นะ ก็คือเมื่อตัว T เนี่ยอยู่ระหว่างสระสองตัว หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็อยู่ระหว่างประโยคก็ได้ อย่างเช่น get it what is it what is it what is it แต่ถ้าตัว T เนี่ยอยู่ระหว่างเสียงสระกับเสียง en แทนนะ อันนี้ก็จะไม่ใช่ flap T แล้ว แต่ว่าจะเป็นการหยุดแทน อย่างเช่น tighten ตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้จักตัว T ทั้ง สาม แบบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันดูนะ
Not. I cannot do it. Not. I cannot do it.
Not. I cannot do it. Water, water, water. Bottle, bottle, bottle. Better, better, better.
และนี่ก็เป็นอีกเทคนิคเล็กๆ ที่พออยากจะแชร์ให้ทุกคนรู้กันนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยภาษาอังกฤษอะมีข้อยกเว้นเยอะมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะพูดคุยกันเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พอด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ